เวลา 7 นาฬิกาของวันที่ 24 มิถุนายน 2568 พระครูภัทรธรรมคุณเจ้าคณะอำเภอพัฒนานิคม นายอำเภอพัฒนานิคม หัวหน้าส่วนราชการของอำเภอพัฒนานิคม จัดสภากาแฟณวัดเจริญธรรมซอย 27 ตำบลหนองบัว อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี เพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยงานและนำเสนอ นโยบายสร้างสรรค์แก้ปัญหาในท้องถิ่น โดยมีนายก้องไพรผู้เขียวนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัว เจ้าของพื้นที่ให้การต้อนรับ โดยแต่ละภาคส่วนนำนโยบายและแนวทาง แจ้งให้สภากาแฟได้ทราบถึงโครงการที่เป็นประโยชน์กับชุมชนในท้องถิ่น เช่นในส่วนงานของอำเภอโรงพยาบาลสาธารณสุข สถาบันการเงินธนาคารออมสินวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลพบุรีตลอดจนผู้นำท้องถิ่นแต่ละตำบลร่วมชี้แจงกิจกรรมที่เป็นประโยชน์กับชุมชนเป็นต้น และนายก้องไพรผู้เขียว นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวนำเสนอ กลุ่มอาชีพสร้างรายได้ในท้องถิ่น และแหล่งท่องเที่ยวมุมสูงวิวมุมกว้างเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ในงานมีกิจกรรมผูกผ้าสี่มัดบุญขอพรรอบโบสถ์วัดเจริญธรรม พัฒนาชุมชนอำเภอพัฒนานิคม นำโอท็อปของดีเมืองพัฒนาออกร้านเป็นตลาดชุมชนของดีอำเภอพัฒนานิคม ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอพัฒนานิคม และจะนำเสนอกิจกรรมดีๆ แหล่งกินที่เที่ยว ในต่อไป PPQ สนามข่าวภูธรออนไลน์ลพบุรีรายงาน
ครับผมอภิวัฒน์จันทวันครับผู้อำนวยการ
ร่วมงานสภากาแฟนะครับ แล้วก็ ยินดี
สภากาแฟของอำเภอพัฒนานิคมทุกท่านนะครับ กับผมนายรัชพลเอื้อสลุงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกสลุงจากโครงการวุฒิสภา สมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน เขต ภาค เรามีแผนงานต่างๆยังไงในเครือข่ายการท่องเที่ยวของอำเภอพัฒนานิคมนะครับไปเชื่อมโยงกันยังไงให้ นำเม็ดเงิน
ดีขึ้นเพราะที่โรงเรียนปลูกผักไว้เยอะพอสมควรต้นมะละกอก็ประมาณ100 กว่าต้นครับ แล้วก็ตอนนี้บ่อปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วบ่อปลาดุกกว้าง3 เมตรยาว6 เมตรแล้วก็
จะพยายามมาอาจจะสายนิดนึงมาช้าแต่มานะคะ ก็ถ้าเกิดท่านใดอะค่ะประสงค์ที่จะ ลงทุนหรือว่ามีเงินก็6 เดือนเนี่ยสามารถถอนคืนได้โดยที่ไม่โดนหักส่วนลดแล้วก็ตัวสลากออมสินนะคะสามารถนำมาเป็น
เป็นกุฏิเล็กจำนวนสองห้อง
ข้าวต้มนะครับข้าวต้มกับขนมวาฟเฟิลนะครับ วันนี้โอท็อป มาเยอะเลย นะครับมาเยอะเลยที่ให้ทุกท่านได้เลือกซื้อ
ตัวเป็นเสื้อจากน้ำยางกล้วยนะคะ วิสาหกิจชุมชนผลิตภัณฑ์
เออใช่
เห็นนะคะที่
เป็นพี่จ๋าเป็นของคณะกรรมการเครือข่ายผู้ประกอบการโอท็อปร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอพัฒนานิคม
ค่ะ
จริงๆของโอท็อปของพัฒนานิคมเนี่ยมีหลายอย่างนะครับ เพราะว่ามองว่าเมื่อถือไปแล้วเนี่ยมีคนมองมีคนเห็นอัปเกรดใช่ยี่ห้อแต่จริงๆแล้วเนี่ยความงดงามทางด้านวัฒนธรรมมากันเยอะนะครับ แล้วก็ มีหลายท่านนะครับที่มาร่วมสภากาแฟวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากวัดเจริญธรรมเนาะเป็นสถานที่ในการจัดสภากาแฟในครั้งนี้นะครับ ก็เดี๋ยว
ให้เธอได้ลองออกไป ให้เธอได้มองให้เข้าใจ สิ่งที่เธอเป็น อยู่ไหน แค่เธอได้มองออกไป
ถ้าใจเริ่มเหนื่อย ลองมาพักใจที่วัดเจริญธรรมดูสิคะ ที่นี่ไม่เพียงแต่มีธรรมะที่ทำให้ใจสงบ แต่ยังมีวิวที่สวยทำให้ใจต้องหยุดดูค่ะ
11 อำเภอ 124 ตำบล 1,122 หมู่บ้าน ติดตามสนามข่าวออนไลน์ลพบุรี ติดตามสนามข่าวภูธรออนไลน์สาระข่าวสารดีๆ เพื่อสังคม